โอ๊ยอะ
อุ้ย
Take it off ว้ายซานต้าใส่เสื้ออะไรเนี่ย
โอ้ ปอน
ซานต้าอยู่คนเดียวแล้วเป็นอะไรคะ
ว้าย โอ้โห ปิวเลยค่ะ
โคตรหล่ออ่ะ
แก๊งช่างเหรอ
ว่า
เออว่ะมันใส่ชุดชอบ
ใช่แก๊งช่าง
ปอนแบบลีนมาก
โคตรหล่ออ่ะ ว่า
อุ้ย
เฮ้ย
ทำดีนะคะเนี่ย
เขาเป็น robot หรือเปล่า
โอ้
อุ้ยวิศวกร
อุ้ยอันนี้นี่นะ
เป็นหุ่น
จุ๋ม
เสื้อเขียวมาก
โอ้
ปากอ้าปากทำไมน้ำลายไหลนะ
มันจึ้งอ่ะ
อุ้ยแต่เต้นดีจัง
จริง
ว้ายตาตา
อุ้ย
ฉันไม่เคยเป็นแม่ซานต้าเลย
เฮ้ย
อุ้ยตายตายตายกู
โอ้โห
เจาะปากเจาะ
โคตรหล่อ
วาย
อ่ะ
ไม่ไหวต้องออกแล้วหมดตกตก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยทำดี
หล่อ
ดีมาก
อยากได้ยินอ่ะ
ถ้า Take it off อาจจะต้องมีงานถอดหรือเปล่า
ว้ายไม่ได้นะคะ
เฮ้ยโห วายโอ้ย
โอ้
ตาตายแล้ว
กล้าม ตายแล้ว
ซานต้า
เท่เนาะ
อืม
แพรวพราว อุ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
เออดูดูดูแปลกๆ
เต้นกันดีอ่ะ
จริง โอ้ย
ว้าว
แป๊บแรกนึกว่าลง
เอ้ ย หล่อมากโคตรหล่ออ่ะ
มาแล้วอู้
ชอบจุงชุดนี้อ่ะ
ชอบชุดเนี้ยเออชอบชุดเนี้ย
ดนตรีมันเท่ว่ะ
ว้าว อุ้ย
โอ้
ซานต้า
อุ้ย
ซานต้าแรงมาก
ลูกกู
ปิกัด
Take it off ไง
ทำไมทำอย่างนั้นนะคะ
ดีอ่ะ
Take it off
ไม่ใส่ซานต้าไม่ใส่เสื้อแต่ตอนไหนก่อนหน้านี้ยังใส่
ตอน
คืออาจ
เสื้ออยู่เลย
หลังเพิ่งมาใส่
จะไม่ได้ สวีทสวาร์ทมากเพราะว่ามันกำลังอึ้ง
อันหลังอะ
โตเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
มีความเซอร์ไพรส์
นี่มึงพูดมาว่ายังเป็นลูกอยู่เปล่า
ใคร
ซานต้า
ซานต้า
เป็นลูก
มองตาแล้วพูดไม่
เป็นลูกสเมนฉันก็คือคุณอู่เขาไง แต่ว่าทุกคนคือเท่หมด เขาใช้สองเกือบสามนาทีได้คุ้มค่ามากเลยนะ
จริง
เพลงสั้นนะสองนาทีทำไมไม่ทำสัก
อ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งเหรอ
อ่ะ
โดนตบหัวอย่างที่เหลือ
ครึ่งชั่วโมง
ใคร บ้า น่ารักหล่อ
หล่อมาก
เต้นดีอ่ะ เท่เท่เท่
ดีจริงนะ
อ่ะแต่ก็ต้องอันนี้นะเพราะว่าเขาไม่ใช่โปรเจกต์ JASPER แล้ว
เออ
เขาเป็น
เขาเป็นวง
ถูก
วง
JASPER แล้วอ่ะ
ถูก
แรง
คือขึ้นว่าเป็นวงเลยเหรอ
อืมเขาเป็นวง
ใช
เป็นวง
Project
แล้วเขาไม่ใช่
่
ไม่มี
แล้ว
โปรเจกต์แล้ว
โปรเจกต์แล้ว
มาเลยเว้ยเสิร์ฟมาเลย
ก็ปล่อยมาเลยเรื่อย
อ่ะ ถูกก็ต้องปล่อยอย่าให้ขาด
แสดงว่าเขาแอบซุ่มนะ
ๆซูม
เออ ฉันว่าเป็นการวัดกระแสกันแรกมาแต่อันแรกมันตะลึงอึ้งอยู่แล้วไง
ทำดีแล้วพอเป็นวงก็คือดีเลย
เออ
ใช่
เต้นเก่ง
กลมกล่อมอ่ะสี่คนเนี้ย
เออ
กูมาใครเป็นไร
ไม่มีนะ
อีบาย
บ๊ายบาย
บีบาย